สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูการทำพานบายศรีนะคะ วันนี้ก็ ถ่ายตั้งแต่วันที่สอง เมษายนนะคะ ก็เป็นวันรักการอ่านนะคะ อนุรักษ์มรดกไทยนะคะ ก็เพื่อเทิดพระเกียรติพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ ก็จัดขึ้น งานจัดขึ้นณ ศูนย์การเรียนรู้นะคะ ของอำเภอวารินจังหวัดอุบลนะคะ ก็มีการประกวดของหลายอำเภอนะคะที่มา ประกวดนะคะ อันนี้ก็เป็นงานฝีมือนะคะ เป็นการอนุรักษ์มรดกไทยนะคะ เป็นภูมิปัญญาของ ชาวบ้านนะคะที่ ได้ทำนะคะ เป็นงานฝีมือนะคะ ก็เราจะเห็นได้ว่านะคะอ่า ก็สมัยโบราณนะคะ เป็นงานฝีมือที่ ก็จะทำกันเป็น สำหรับงานมงคลนะคะ เช่น ผูกข้อต่อแขนนะคะ เป็นงานแต่งงานบายศรีต่างๆนะคะ ก็จะทำเป็นพานนะคะ พานบายศรี การตกแต่งพานก็จะมี แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนนะคะ ที่ออกแบบมานะคะ รูปทรงก็จะ คล้ายๆกันแต่ ก็จะมี ความสมดุลและก็การตกแต่งที่แตกต่างกันไปนะคะ เพราะว่าเป็นงานฝีมือนะคะ แต่ความสวยก็นับได้ว่า ก็สวยงาม เหมือนกันนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่า ใครจะวางได้ลงตัวนะคะ จะจัดพานได้ ออกมา ได้สวยงามกว่ากันนะคะ การตกแต่งก็ ก็จะคล้ายๆกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เยาวชนกันทั้งนั้นนะคะ ส่วนมากก็ ก็มาทำเป็นสืบทอดนะคะ จากปู่ย่าตายายนะคะ ส่วนมากก็จะทำกันไม่ค่อยเป็นแล้วนะคะ ก็จะเห็นแต่คนเฒ่าคนแก่นะคะ ก็จะมีการตกแต่งข้างในก็ตกแต่งเสมือนจริงนะคะ มี ข้าวต้ม มี ปั้นข้าว มีไข่ มีอะไรนะคะ ที่ตกแต่ง อันนี้ก็ประกวดแต่ละอำเภอนะคะ ก็ สวยงามจริงๆนะคะทุกคน อันนี้ก็ใช้เวลาเกือบทั้งวันเลยนะคะ ก็จะมีทั้งคนเฒ่าคนแก่ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีนะคะ เป็นเยาวชนก็มี ก็แล้วแล้วแต่ จะจับกันมานะเป็นกลุ่ม ก็อันนี้ก็เป็นบางส่วนนะคะที่ถ่ายมาก็จะมีหลายอำเภอนะคะ หลายตัวแทนที่ส่งกันเข้ามาประกวดนะคะ ดูแล้วสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพานสามชั้นนะคะ สำหรับที่ได้รางวัลก็สวยงามทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ก็น่าประทับใจจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ มี สาระดีๆมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ